100 คู่ที่มั่นใจว่าพอ แล้วเดี๋ยวพี่แหม่มจะเอาเสื้อกันหนาวส่วนอุปกรณ์
เพราะมันมีซิปออกจากตูด
ไหน
แล้วให้น้องอ่ะน้องไปหยิบมาแล้ว
ตูดไม่ได้ตูดอยู่นี่
ออกจากตูดอ่ะ
อ้าวน้องนะครับฟังนะ
วันนี้เราจะมาทำพิธี
แล้วก็เล็กครับขอขนมปี๊บมานี่เลยครับเล็กเอามาหมดเลยครับเล็ก
ได้ยินเปล่า
แกตายจะเหลือ
ไปเลยจัดการ จัดการ
ต้องส่งภาษาพิเศษ
อ้าวเขาไปไหน
เอาไปไหน
มีล่ามต้องมีล่าม โอ้โห วิ่งฝุ่นตลบ
เพราะว่าไม่มันเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าน้องได้กินในวันเดียวไง
ค่ะ
แค่สี่อันนี้ก็พอครับ
โอเค แล้วก็แต่ที่เหลือจะเก็บ
ให้คุณครูเอาไว้แจก
ใช่แจกน้องๆเลยมาตรงนี้เลยค่ะ
เนี่ยยังไม่ได้ล้างหน้าแปรงฟันเลยค่ะ
ยัง
กิ๊บเก๋อะ
น่ารักจุงเบยขนาดพระยังเป็นลูกหัวใจ อุ้ยเลือดออกแล้ว
กินข้าวยัง หิวข้าวป่ะ ฮะ ไม่หิวเหรอ ถ่ายวิดีโอเหรอเนี่ย
แถวปั๊มนะครับ
นี่ อันนี้ของน้องๆดินน้ำมันนี่มาจากคุณตั้ม คุณตั้ม BTS เลย เนื่องจากว่าของเราเยอะจริงๆ วันนี้อาจจะแจกช้าไปนิดนึงอะค่ะพี่ แต่ อยากให้เด็กๆนะคะ เอาไปใช้ประโยชน์นะ ไม่ใช่ที่ว่าเฮ้ยเขามาให้เราก็ต้องรับนะ ถ้าอย่างนี้ไม่เอาไม่ชอบต้องต่อแถว อย่างนี้ไม่เอาไม่เอาลูกไหนมีเยอะมีเยอะมากจริงๆมีเยอะมากๆเลยยกมายกไปเลย เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไร ดินน้ำมัน ไม่ใช่ขนมนะคะไม่ใช่ขนมนะ น้ำมัน ยอดอ่ะ ขอพูดว่านี่สุดยอดมาก
เหลือเยอะไหมเหลือเยอะไหม
เหลือไม่เยอะแล้ว
ไม่มีอะไรให้
ให้พามา
อันนี้ได้หมดแล้วแต่พามาใหม่
ยังคนที่ยังไม่ได้
ยังไม่ได้ เล็ก
แม่มจะแจกอะไรเขา
แมม งงนี่ อะไรอะ งงแล้วเนี่ย
แจกของ
ไม่ได้แจกเสื้อแล้วค่ะ
เขาได้แจกของเล่นเด็ก
เอ้ยไม่ได้กระติกน้ำของน้อง
น้องเขายัง เขาไม่ได้อยู่โรงเรียนไม่ใช่เหรอเขาอยู่ในบ้านนะไม่ใช่เหรอ
ไม่อยู่โรงเรียนค่ะเด็กเล็ก
อ๋อ
น้องได้ยัง
ดูเลยขนมเหลือ แพ็ค
ค่ะ อีก30 คน
อ่ะเด็กคนนี้กินหรือยัง
ว่าถ้าเหลือก็บอกว่านะพี่เอาหนึ่ง
ของมันเลย
อีกเรื่อย
กองตีมัน
คุณเอาเขาด้วยเหรอ ตายแล้ว
เอาด้วย
เฮ้ พร้อมยัง ไม่มีแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม อีกลูกครับเฮฮาหน่อยหนึ่งสองสามโอเค